สวัสดีครับ กลับมากับหน้าเว็บไซต์มหาลัยอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อยากให้ทุกคนเข้ามาเว็บไซต์มหาลัยนะครับ www.stou.ac.th นะครับ เข้ามาแล้วเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับผมก็จะเจอกับสิ่งที่หลายคนรอคอยก็คือผลสอบซ่อมเทอม2/66 นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายคนก็สมหวังหลายคนก็ผิดหวังนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าตอนนี้น่าจะออกเฉพาะวิชาที่เป็นกากบาททั้งหมดนะครับ วิชาที่เป็นปฏิบัติหรือว่าผสมเขียนตอบอันนี้อาจจะยังไม่ออกนะครับ ดังนั้นวิชาไหนที่ยังไม่ออกก็รอสักนิดนึงก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้เขาก็ถือว่าออกก่อนกำหนดแล้วนะครับสำหรับคนผ่านก็ยินดีด้วยนะสำหรับคนไม่ผ่านก็ไปลงเอา2/67ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งจะมีการลงทะเบียนรอบใหม่ก็คือช่วงเดือนมกราคมก็คือต้นเดือนหน้านั่นแหละ แค่ไม่ถึงเดือนแล้วนะครับ ก็สามารถไปลงใหม่ได้นะสำหรับคนสอบไม่ผ่านก็คือต้องรอลงใหม่2/67นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใครจบลองสอบถามดูว่าลงล่าช้าของ1/67ได้หรือเปล่านะครับ เฉพาะคนใกล้จบนะ คนยังไม่ใกล้จบก็คงไม่ให้ลงหรอกเนาะ แล้วก็ในการสอบซ่อมนะครับ สอบรอบเดียวต่อ1ครั้งต่อ1เทอมนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าตกภาคสอบซ่อมก็ต้องลงเรียนใหม่อย่างเดียว ในการลงเรียนใหม่ก็คือจ่ายครั้งละ300 บาทนะครับ ส่วนใครที่เป็นวิชานะครับที่อาจจะปรับปรุงนะครับ ก็เข้ามาดูได้แต่ว่าคู่มือลงทะเบียนของ2/67ยังไม่ออกเนาะมีแต่คู่มือลงทะเบียน1/67ก็รอช่วงเวลาลงทะเบียนก็แล้วกันนะครับว่าวิชาไหนบ้างที่มีการปรับปรุงรายวิชานะครับผมวันนี้ก็มาฝากกันแค่นี้แหละ แล้วก็ในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของเนี่ยกำหนดการราชพิธีนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คุยกันคราวหน้าก็แล้วกันเนาะ
สำหรับคนที่เข้ามาฟังเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับส่วนใครต้องการสนับสนุนช่อง เพียงแค่คุณเข้ากดลิงก์ lazada shopee ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้นะครับแล้วก็ไปช้อปปิ้ง lazada shopee ได้เลย ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมในรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการรวบรวมข้อมูลมาพูดคุยกันในคราวต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันกับแชร์ข่าวมสธ.ครับ แชร์ข่าวทุกเรื่องแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับมสธ.แล้วก็การเรียนมสธ.เพื่อให้เรามีความรู้อย่างมี คุณภาพนะครับผม ไปก่อนละกันวันนี้ครับสวัสดีครับ